สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะค่ำคืนนี้เราก็ได้
ับสวัสดีครับ
รับความเมตตานะคะจากท่านผู้ใหญ่ใจดีสองท่านนะคะ
ใจดีนะครับผม
วันนี้เหมาผลไม้ของเราหมดเลยนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
นะครับ
คุณแม่อ้อนนะ1,000คะแนน
นี่
คุณแม่จ๋า1,000 คะแนนขอบคุณนะคะ
1,000 คะแนนขอบคุณครั
ขอบคุณคุณแม่อ้อนคุณแม่จ๋านะคะ
บนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวจ่ายเลยนะคะ
คุณ นะครับผมพี่อ้อนนะครับแล้วก็คุณแม่จ๋าด้วยนะครับ 1,000 คะแนนนะครับผมเดี๋ยว
ค่ะ
คุณดา
สอง
คุณยายกับน้องโอมจัดผลไม้นะไปแล้ว2ตะกร้านะครับอันนี้4 ตะกร้านะครับ4ตะกร้า
สองตะกร้า สี่ตะกร้าค่ะ
4ตะกร้า5นะครับโอ้ล่วงแล้วล่วงแล้ว
โอ้ ห้าตะกร้า
5 ตะกร้าครับ6ตะกร้านะครับ ต้องบอกก่อนนะครับผลไม้ของเราจะมีทุกเย็นนะครับแต่วันนี้คุณแม่มาเหมาแล้วนะครับก็
เจ็ด
ทั้งหมด 40ตะกร้านะครับ
แปด
2,000 คะแนนนะครับพี่อ้อน
เก้า
1,000 คะแนนแม่จ๋า นะครับแม่จ๋า 1,000 คะแนนขอบคุณมากครับ
10 เอ็ด
11
12
12แล้วนะครับอ่ะ13
13
14
4
นะครับ15
5นะคะ
นะครับ15 16
16
โอ้ล่วง
รวมเป็นปูนเลย7
17นะครับ18นะครับผมตั้มโอเคครับ19
8 9
นะครับ20นะครับ
20
โอเค
21
21 22 23 <laughs> ยายนับคนเดียวเลย
22 24
24นะครับ
25
25นะครับ26ครับ
26
ผลไม้นะครับ
27
เกียว
28
28
29
29
30 31
ดูน้องมัง มังรอแล้ว
32
นะครับ
32
33 34 นะครับ
34 35
35นะครับผม
36
36นะครับ 37
37 38
38นะครับ
39
19
40
40อันนี้แถ
41
มอีกนะครับ 41แล้วนะครับ
ค่ะ 41แล้ว
42
แถมท่านละห้า
ท่านละ5โอเค 42 43
42 43
เป็น50นะครับแถมท่านละ 5 44โอ้เต็มตะกร้าแล้ว44อ่ะ
44
ตักอีกมา น้องมังน้องมังน้องมังอิ่มๆเลยวันนี้นะครับวันนี้ก็ พรุ่งนี้ควานโอมมีไปรับพี่สตังนะครับ พี่สตังนะครับไปแห่งานนะครับผม นะผมไม่ได้พาน้องมังไปลานแสดงนะคุณตาจะพาไปนะครับส่วนน้องสงกรานต์ก็ยัง ถ่ายเหลวอยู่เลยนะครับแต่ก็ล่าเริงปกติแล้วนะครับยังถ่ายเหลวอยู่ งอนควานโอมนะผลไม้อยู่ข้างหน้าแต่ไม่ได้กินผลไม้กับเขา นะครับโอ้ยเป็นตาลิโตนสงกรานต์เนี่ยนะ น้องมังเนาะ แล้วครบยังล่ะคุณยาย
ครบแล้ว
45อีกขาดอีกหนึ่งตะกร้านะ
45 45
ใช่
อันนี้ก็46
ไม่อันเนี้ย45
45อันนี้46
46ใช่
47
47
48
48นะครับ
49
49เอาอีกหนึ่ง
ผลไม้หมดแล้ว
ผลไม้ทั้งหมด โอ้แถมได้9ตะกร้า นะครับเอาไม่เป็นไรเนาะ
เอานั่งเอาแตงโม
เอาแตงโมก็ได้มา
50 นะ
50 นะครับครบแล้วนะครับผม
ทำยังไงล่ะ
แถม5ท่านละ5ตะกร้านะเป็น50รวมทั้งหมด50
แถม คุณแม่อ้อน5 ตะกร้าคุณแม่จ๋า 5 ตะกร้า
ใช่ คุณแม่จ๋าหาตะกร้านะครับเอาแบ่ง ใส่นี่เลยเนาะ ให้น้องมังเลย4ตะกร้านะครับตะกร้า ให้ช้างทั้งหมด4เชือกนะน้องส่วนน้องสงกรานต์นะคือเราให้พักก่อนนะครับ สงกรานต์ก็คือเราให้พัก
ตาใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
มีแต่ตะกร้าใหญ่ๆนะครับก็คือผลไม้ทุกวันเนี่ยก็คงจะประมาณนี้นะครับถ้ารวมในแต่ละวันที่เราเปิดไลฟ์นะครับคุณตาคุณยายนะครับเนี่ย ถ้าได้กินนะครับก็จะประมาณนี้เลย นะครับโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แบ่งให้เสมอกันนะครับผม น้องสงกรานต์คงจะพักก่อน นะครับ ให้เด็กหญิงมั่งกับ เด็กชายโอ้ยพลายขวัญเมือง <laughs> แม่มาลัยทองป้าปื้นนะครับผม ให้มั่งเลยเนาะตะกร้านี้
มา แล้วก็
มา1 2
ต้องกะละมังมาลูก
กินในนี้เลยลูก
ในตะกร้าเลยลูก
ครับ อร่อยเลยทีเดียวนะครับผมนะครับผมขอบคุณคุณแม่ทั้งสองท่านมากๆครับ พี่อ้อนนะครับ พี่อ้อนแล้วก็คุณแม่จ๋านะครับผม ท่านใดที่นะครับรักเอ็นดูครอบครัวน้องกำลังอยากจะป้อนผลไม้น้องช้างนะครับแจ้งเรามาได้เด้อนะครับเดี๋ยวเราจัดโต๊ะจีนอาหารน้องช้างให้น้องช้างได้รับประทานทุกเชือก นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ครั้งต่อไปอาจจะเป็นโต๊ะจีน <laughs> มาเป็นโต๊ะจีนแล้วก็มายืนเรียงกันเลยได้กิน
เราไม่เตรียมตัว
วันนี้ค่ำไปหน่อยนะคุณยายโอเคอะคุณยายถือ
ไม่ได้เตรียมตัวอ่ะโอ้ อ่ะ
อันนี้เดี๋ยว
อันนี้เอาไปให้ น้าพลายให้ป้าเปิ้ลกับแม่มาลัย
ให้ป้าเปิ้ล อันนี้น้าพายนะ
น้าพลายอ่ะ อุ้ย
ตะกร้าคือ
ย
เอา
ก
อันนี้เอาคนคุณยาย
เอาไปให้น้าพลายโอ้
อ่ะ
ไม่เข่งใหญ่เอาอย่างนี้ก็
อย่างนี้แหละ
ไป
ไป เปิ้ลกับแม่มาลัยเยอะเลย
มืดหน่อย มืดหน่อยมืดหน่อยนะ
เปิดแฟลชก่อน
เป็นอาหารก่อนนอนเปิดแฟลชตรงไหน
เป็นอาหารก่อนนอนนะครับ
ให้น้าพลาย อันนี้เป็นอาหารก่อนนอน ทานแบบจุกๆไปเลยนะคะ ขอบคุณ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะที่เมตตาป้อนผลไม้น้องช้างนะคะคุณแม่อ้อน กับคุณแม่จ๋านะคะขอบคุณเป็นอย่างสูง อ้าวมืดเลย <laughs> มันต้องต่อไฟมานี่แล้วล่ะ นาย เห็นบอค่ะคุณแม่เห็นไหมครับ ครับเดี๋ยวก็ ยายจะสีลม นะ เทให้แล้วนะคะคุณแม่ ไปเดี๋ยวเอาไปให้ป้าเปิ้ล
เทให้แล้วนะครับผม
กับแม่มาลัยเทให้แล้วนะคะขอบคุณคุณแม่นะครับน้าพาย ให้คุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะสุขภาพแข็งแรง
ทานซื้อมาแน่วะ ที่แกงตู้เลย
นะ อะไรปะอูแล้วบอก ไป มาน้องโอมยกตามมา
ทายจุเพื่อวันนี้
โอ้มืดแล้ว นักร้องคาเฟ่ ขอบคุณคุณแม่ก่อนแล้วนักร้องคาเฟ่ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่อ้อนคุณแม่จ๋าแล้ว ขอบคุณก่อนค่ะ ดูนะ <laughs> ชิลมากเลยนะ สำหรับแม่มาลัย รู้ด้วยนะคะว่าผลไม้จะมาทางไหนดูนะคะนู่น มาทางโน้นนางรีบหันหลังไปเลย โอ้มาแล้วโอ้โอ้โอ้ อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วผลไม้มาแล้ว
ขอบคุณค่ะสวย
ขอบคุณค่ะสวย
ค่ะสวยแล้ว
มา
ค่ะสวยแล้วค่ะสวยก่อนแล้ว
นักร้องคาเฟ่สวยๆ
ขอบคุณค่ะแล้ว
บายบายด้วยบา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 ย ขอบคุณคุณแม่อ้อนคุณแม่จ๋านะคะ
ตะกร้าใหญ่
อ๋ออันนี้ขนุนแดง แม่ขนุนแดง อุ๊ยมืดเลย ไปเปิดไฟ
ค่าสวยก่อนแล้ว
แม่ขนุนแดงจ๋า
ค่าสวยแล้วขอบคุณค่ะ
ป้าเปิ้ลนะคะ
ค่าสวยแล้ว
ตอนนี้หายดีแล้วพร้อมทำงานพร้อมหายดีทุกอย่างแล้วนะคะคุณแม่
นะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่มากๆครับผมนะทั้งสองท่านนะครับเพลงฟังนะครับมองให้ช้างพันเท่าร้อยเท่านะขอได้กลับล้านเท่าหรือคุณแม่นะครับขอบคุณครับ
ไป ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ น้องๆช้างเขาได้กินได้ทานแล้ว ทานเสร็จก็วันนี้เราได้พักผ่อนเร็ว
ครับมารับชมแม่มาลัยทองรับประทานกัน นะครับ
แซ่บหลาย
ใช้ปลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้โหวันนี้ จุกเลย
สงกรานต์ไม่ได้กินอะงอนเด้อสงกรานต์ถ่ายท้องก่อนลูกให้หายดีแบบดีแบบดีไปเลยนะครับ ค่อยกินทีเดียว นะครับอันนี้กลัวจะให้กินเผลอใจให้กินนะครับก็สงสารอยู่นะครับแต่ถ้าเผลอใจก็กลัวเขาจะไม่หายสนิท เราก็เลยอยากให้เขาหายสนิทก่อนนะครับ เอาตะกร้าออกจากน้องมังด้วยเด้อคุณยาย จาก็บ่ <laughs> น้องมังกินอยู่เหรอ นะครับดูป้าเปิ้ลไปดูป้าเปิ้ลใกล้ๆนะครับผมนะ น้องมังกินเร็วมากนะหมดตะกร้าแล้วนะครับ นี่ป้าเปิ้ลนะครับ ขอบคุณขอบใจขอบไทย thank you นะครับ Happy Valentine's Day หรือนะครับทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะครับผม นะฮะบุฟเฟ่อาหารช้างช้างนะครับวันนี้คงจะไม่ได้เปิดไลฟ์นะครับผมมีแม่ๆนะครับสั่งจองนะครับมอบคะแนนซื้อผลไม้แล้วนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม มาหมดยัง อุ้ย ใกล้หมดแล้วนะ เผลอแป๊บเดียวนะ ใกล้หมดแล้วนะครับ ไปให้สงกรานต์นะ เห็นแล้วก็สงสารนะ บอกกับแม่ๆ ว่าอย่าเพิ่งป้อนนะ แต่ความน้องโอมก็เห็นแล้วก็ อ่ะ แค่นี้ก่อน พอได้รับรส พอได้รับกลิ่นอาหารนะครับผม ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับผม ปิดท้ายรายการ ชิ้นเดียวพอ อ่ะ ชิ้นเดียวนะครับ อาแมบเอ้ย หายไวๆ เด้อลูก อ่ะ ไปแล้วแหละนะครับผม ไปแล้วสงกรานต์ ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ท่านใดที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม คลิปวิดีโอหน้านะครับผม